สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับใน channel YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายนครับนำเอาข่าวสารลิเวอร์พูลมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ประเด็นหลักๆ จริงๆอ่ะเนื้อหาหลักของในคลิปนี้ก็คือคนที่เข้ามาแทนจอห์นนี่ไฮเดงกาในฐานะผู้ช่วยโค้ชของอาร์เน่อ สล็อตนะครับเขาคนนั้นเนี่ยมีดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะพอมาเป็นโค้ชก็ทำผลงานได้ดี และตอนนี้ใกล้ที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลมาร่วมงานกับทางอาร์เน่อ สล็อตแล้ว แล้วก็เป็นคนดัชด้วยจะเป็น Dutch connection อีกหนึ่งรายที่เข้ามาเสริมนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงอัปเดตการย้ายทีมของฟลอเรน เวียร์ตซ์ มิลอส เคอร์เคส การย้ายออกของดาร์วิน นูนเยส แล้วก็เฟเดริโก เคียซ่า อันนี้คือข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับที่เขาพูดไว้ในพอดแคสต์ของเขาช่องทาง YouTube ก็นี่แหละเนื้อหาประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรับฟังกันเหมือนเดิมครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ หรือเข้ามาฟังแล้วกดไลค์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็จะนำเอาข่าวสารดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเป็นประจำแน่นอนครับ เริ่มแรกต้องไปอัปเดตอีกไหมอ่ะกับแบ็คขวาที่ออกจากทีมเราไปอ่ะเขาคนนั้นนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ไปเปิดตัวกับทางเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการ speak Spanish แบบคล่องปร๋อเลยครับ โอ้โห ชนิดที่ว่าผู้บริหารของมาดริดอย่างฟลอเรนติโนเปเรสนี่ โอ้โห ถึงกับตาวาวเลยว่า เฮ้ย พูดเก่งขนาดนี้เลยเหรอ นั่นแหละ ก็เป็นอดีตไปสำหรับเราเลยครับสำหรับเทรนต์แล้วก็ลิเวอร์พูลก็ชีวิตของเขาก็ไปเดินหน้าต่อที่ประเทศสเปน จะ จะบอกว่าให้เขาโชคดีไหม ให้โชคดีในเรื่องส่วนตัวแล้วกัน ส่วนเรื่องของการความสำเร็จถ้ามาเจอกับลิเวอร์พูลยังไงแล้ว เราก็ต้องเอาสโมสรของเราเป็นหลัก ถ้าวันใดวันหนึ่งเทรนต์กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ในฐานะคู่แข่ง เราไม่มีทางเชียร์เทรนต์แน่นอน เราต้องเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลยังคงอยู่ไว้ไปตลอดกาล <laughs> ไม่พูดถึงเทรนต์เยอะแล้ว มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับในคลิปนี้เนี่ยฟาบริซิโอเขาว่ายังไงบ้างครับ กับประเด็นเรื่องของนักเตะลิเวอร์พูลฟลอเรน เวียร์ตซ์ มิลอส เคอร์เคส ดาร์วิน นูนเยส แล้วก็เฟเดริโก เคียซ่า เริ่มที่ฟลอเรน เวียร์ตซ์กันดีกว่าครับ เวียร์ตซ์เนี่ยกลายเป็นว่ามันยังไม่จบ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาว่างั้นแหละในเรื่องของการเรื่องของเอกสารเรื่องของการเป็น official แน่นอนมันยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ฟาบริซิโอเขายืนยันเขามั่นใจมากๆว่าเวียร์ตซ์เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเวียร์ตซ์จะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแน่นอนเพียงแต่ว่าในตอนนี้ครับ เรื่องของการเซ็นเอกสารการตรวจร่างกายการเซ็นสัญญามันยังไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเวียร์ตซ์เนี่ยอยู่ในช่วง holiday หรือว่าช่วงพักผ่อนวันหยุดนั่นเองครับแล้วลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้ไปเร่งรีบที่จะให้เวียร์ตซ์เนี่ยต้องมาตรวจร่างกายวันนี้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีโปรแกรมเตะเหมือนทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีทีมอย่างแมนซิตี้แล้วก็เชลซีเนี่ยที่เขาต้องปิดดีลไวๆเพราะอะไรเพราะเขามีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันอาทิตย์นี้แหละลิเวอร์พูลเองก็ไม่จำเป็นต้องไป เออปิดดีลอะไรให้มัน ให้มันไวที่สุด หรือว่า จะเปิดคุยวันนี้แล้วเปิดตัวพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เร่งรีบขนาดนั้นเขาปล่อยให้เวียร์ตซ์ไปพักผ่อนอะไรให้สบายใจก่อน แล้วจะกลับมา ตรวจร่างกายตรวจเซ็นสัญญาหลังจากที่เวียร์ตซ์เนี่ยได้ทำการอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว ฟาบริซิโอเขาย้ำเน้นย้ำเลยครับว่าเรื่องของการคุยกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมันคุยกันรู้ล่วงแล้ว มันเหลือแค่เรื่องของค่า แพ็กเกจหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เขาต้องการแต่ลิเวอร์พูลอยากจะขอลดหย่อนมากกว่านั้นแต่ไม่ได้เป็นรายละเอียดอะไรสำคัญมากนักหรอกเพียงแต่ว่าโรมิโน่เขายืนยันว่าเวียร์ตซ์เป็นนักเตะของลิเวอร์พูล ก็คือจะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลประมาณนั้น แล้วก็บอกแฟนฟุตบอลของลิเวอร์พูลทุกคนนะครับว่าให้ calm แล้วก็ให้ relax ก็คือให้ใจเย็นๆแล้วก็ผ่อนคลายไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปโอ้โหเมื่อไหร่จะเปิดตัวไม่ไหวจะได้หรือเปล่า อันนี้สิ่งที่โรมาโน่เขายืนเขาย้ำในคลิป YouTube เขาเลยครับว่า calm and relax คือใจเย็นๆสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็บอกว่า here we go มัน soon แล้ว ใกล้จะมาถึงอีกครั้งหนึ่งเขาก็ย้ำมาตลอดว่าในสองวันก่อนที่ ตัวเขาเนี่ยได้พูดไปนั่นแหละก็คือข้อมูลที่เขาได้มา แล้วพอมาวันนี้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันต้องรอให้เวียร์ตซ์เนี่ยกลับจากการพักผ่อนก่อนนั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญที่โรมาโน่เขาอยากให้ แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยเขาได้เข้าใจว่าเอ้ย ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร่งรีบไปนะว่า ไม่ได้ว่าจะดึงมาแล้วต้องเล่นพรุ่งนี้อะไรสักหน่อยคือเขารอได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ย้ำเลยว่า calm and relax ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละตามที่ ฟาบริซิโอ โรมาโนเขาว่าไว้ เรื่องของค่าตัวอะไรยังไงอะตัวเลขแพ็กเกจจริงๆจะเป็นที่อะไรเดี๋ยวรอติดตามดูว่าเอ้ยมันอยู่ที่เท่านี้นะ ส่วนคนต่อมาอย่างมิลอส เคอร์เคสครับ คือเคอร์เคสเนี่ยรายของเคอร์เคส โรมาโนไม่ได้ here we go นะครับแต่เขาย้ำว่า ใกล้เกือบจะ here we go และขอเรื่องของการคุยอะไรกับบอร์นมัธอะไรให้มันเสร็จสิ้นอะไรเรียบร้อยก่อน โรมาโน่เขาบอกว่า มิลอส เคอร์เคสเนี่ยจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ในซัมเมอร์นี้แน่นอนครับและคาดว่าจะมีการประกาศ here we go เนี่ยใน เร็วๆนี้ รอเรื่องของการตกลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับและภายในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการขยับมากขึ้นแล้วก็จะมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งดีลเนี่ยมันดำเนินไปในทิศทางที่มันถูกต้องเลยครับไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลย ซึ่ง ในเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวกับนักเตะคุยกันแล้วแล้วก็กำลังคุยกับทางบอร์นมัธอยู่นะสำหรับลิเวอร์พูล ส่วนต่อมาครับขาออกกันบ้างครับ เรื่องของเคอร์เคสเนี่ย ผมก็ย้ำอีกทีนะ ว่า โรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่า เคอร์เคสเนี่ยจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้แน่นอนอืม ขาออกกันบ้างครับดาร์วินนูนเยสกับเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยนี่ก็คือเป็นสองคนที่โรมาโน่บอกว่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในฤดูร้อนนี้นะครับซึ่งรายของดาร์วินนูนเยสเนี่ยมีทางเลือก ก็คือหนึ่งซาอุดิอาระเบียครับสอง เอ่อฝั่ง อิตาลี อันนี้จะ ไม่เหมือนกับทางเดวิดออนสตินเดวิดออนสตินเนี่ยเขาจะเพิ่มสเปนขึ้นมา ทีมหนึ่งก็คือแอตเลติโกมาดริด ซึ่งอย่างที่ออนสตินเขารายงานในช่วงมกราคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้ปัดข้อเสนอจากทีมซาอุด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโร ซึ่งลิเวอร์พูลก็น่าใช้ ค่าตัวนี้เป็นเกณฑ์กับการขายดาร์วินนูนเยสในซัมเมอร์นี้ แล้วก็อย่างที่หลายท่านได้ทราบกันตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันพฤหัสนะครับว่าโรมาโน่เขาได้บอกว่าเอ่อดาร์วินนูนเยสเนี่ยจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วในซัมเมอร์นี้ ซึ่งก็มีทีมจากซาอุเนี่ยติดต่อเรื่องของสถานการณ์เข้ามา มาสักพักแล้วตั้งแต่เดือนมกรา แล้วมีนาโปลีครับที่กลายเป็นทีมขึ้นมาที่บอกว่าเฮ้ยได้ติดต่อกับนูนเยสครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็ list ทางนูนเยสเป็นเป้าหมายไว้ด้วย นาโปลีก็เป็นแชมป์เซเรียอาของอิตาลีนะครับ อันโตนิโอคอนเต้ได้ทำทีมต่อหลังจากได้ไปคุยกับทางเออเดลเดลซันติสและในเรื่องของเออ เรื่องของแผนงานการทำทีมการซื้อนักเตะอะไรเข้ามาคือตอนนั้นนะคอนเต้เหมือนไปงอนว่าหูงอนตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้วทีมเนี่ยขายควิชาควารัสเคเลียไปให้กับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วไม่ได้ดึงใครเข้ามาแล้วช่วงนั้นน่ะนาโปลีก็ อยู่ในช่วงลุ้นแชมป์กับอินเตอร์มิลานนะครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คอนเต้ก็ยังสามารถพานาโปลี คว้าแชมป์ได้และ พอ พาทีมคว้าแชมป์ได้ก็มีข่าวว่าคอนเต้จะไม่อยู่แล้วไปไปมาๆไปคุยกันคุยกันปุ๊บอ่ะตกลงกันด้วยดีก็อยู่ต่อ เรื่องของดาร์วินนูนเยสเนี่ยก็ต้องรอดูว่า ดาร์วินเนี่ยจะเลือกไปทีมไหนเลยครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ตัดโอกาสที่จะไปเล่นให้ ในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้ ดาร์วินนูนเยสเอง ก็จะมีเป้าหมายก็คือการติดทีมชาติอุรุกวัยไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก หรือในซัมเมอร์ปีหน้าขณะเดียวกัน เฟเดริโก เคียซ่าก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ต้องการลงสนามและอยาก ทำฟอร์มเพื่อไปติดทีมชาติอิตาลีแต่ทีนี้อิตาลีต้องรอดูว่าพวกเขาจะได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายหรือเปล่านะเพราะฟอร์มตอนนี้มันกระท่อนกระแท่นเหลือเกิน สำหรับเคียซ่านะครับก็เป็นข่าวกับการย้ายไปเกาโชเซเรียอีกครั้งหนึ่งตัวเขาเนี่ยตั้งเป้าถ้าจะย้ายออกไปเนี่ยก็คือย้ายกลับไปที่อิตาลีครับซึ่งก็มีนาโปลี ที่ เป็นเป้าหมายของ ทางเคียซ่าเหมือนกันนะครับตามที่ฟาบริซิโอโรมาโนเขาได้ ว่าไว้นะครับเขาบอกว่าเคียซ่าเนี่ยต้องการกลับไปเล่นที่อิตาลีครับแล้วก็ได้รับความชื่นชอบจากอันโตนิโอคอนเต้เหมือนกัน แล้วก็ทางโรมาโนเนี่ยเขาย้ำว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำให้เรื่องของข่าวสารการย้ายทีมเนี่ยยุ่งยากขึ้นมาอีกครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ นอกเหนือจากฝั่งขาเข้าแล้วฝั่งขาออกลิเวอร์พูลก็สร้างความวุ่นวายให้กับตลาดนักเตะเหมือนกันอันนี้ตามสิ่งที่ฟาบริซิโอเขาได้ปิดท้ายในคลิปของเขานะครับก็ต้องรอดูครับว่ามันจะวุ่นวายมากแค่ไหนครับกับขาออกของลิเวอร์พูลซึ่งขาออกของลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องมีการระบายครับเนื่องจากโควต้าตอนเนี้ยโควต้าต่างชาติตอนนี้รู้สึกจะล้นแล้วนะครับก็มีการระบายออกไปบ้างนักเตะอย่างคอสตาซิมิกาสเอยดาวินนูนเยสแล้วก็เคียซ่าสามคนเนี้ย โอกาสค่อนข้างสูงที่จะย้ายออกไปนะครับ ส่วนคนอื่นๆ ดูทรงแล้วเนี่ยหลุยส์ ซีอาร์สผมมองนะว่าน่าจะได้อยู่ต่อนะครับสำหรับทางหลุยส์ ซีอาร์สขณะที่กองกลางเนี่ยไม่น่าจะมีการขยับอะไรมาก ก็จะมีฮาวิเอเลียตนะครับที่มีโอกาสที่จะย้ายออกไปเหมือนกัน ส่วนคู่เอ่อเซนเตอร์แบ็กเนี่ย อิบราฮิมาโกนาเต้กับฟานไดอยู่ต่อแหละแต่โกนาเต้เนี่ยต้องลุ้นเรื่องของสัญญาว่าจะต่อหรือเปล่า ส่วนโจโกเมสกับทางควอนซ่า ควอนซ่าเองได้รับความสนใจจากเลเวอร์คูเซ่นก็ต้องรอดูว่า อืมสองคนนี้มันจะ ได้อยู่กับทีมต่อไปไหม คือถ้าปล่อยใครสักคนหนึ่งไปอ่ะลิเวอร์พูลต้องหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาแทนที่อยู่แล้วเช่นเดียวกับกองหน้าเลยครับ ถ้าดาร์วินนูเยสออกไป แล้วก็เคียซ่าออกไปพร้อมกันสองคน ยังไงแล้วแต่เนี่ยก็ต้องมีคนที่เข้ามาใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ จบเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ มาที่เรื่องราว ผู้ช่วยโค้ชของอาร์เน่อ สล็อตคนใหม่กันดีกว่าครับ รายงานจากสื่อหลากหลายสื่อครับ รายงานตรงกันเลยครับว่าคนที่จะเข้ามาแทนที่เนี่ยก็เป็นคนดัชครับ คนนั้นก็คือโจวานนี่ฟานบรองฮอสนะครับ คนนี้เนี่ยชื่อคุ้นหูกับแฟนบอลยุคเก่า ไม่ต้องถึงกับยุคเก่าเลยครับ ยุคผมนี่แหละทันอยู่แล้ว ผมเห็นฟานบรองฮอสครั้งแรกก็คือในสีเสื้อ กลาสโกว์เรนเจอร์เสื้อสีน้ำเงินสมัย เล่นที่ลีกสกอตแลนด์ ก็เห็นใน Star Soccer รายสัปดาห์เนี่ยเลยครับฟานบรองฮอสก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายมาอยู่อาร์เซนอลแล้วก็ไปบาร์เซโลนา สำหรับเรื่องของสตาฟโค้ชนะครับ ไฮติงก้าย้ายออกไปแล้วไปรับงานคุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแบบเต็มตัวริชาร์ดฮิลส์แล้วก็อาร์เนอร์สล็อตเองต้องการคนใหม่ที่เข้ามาเพื่อให้ทันก่อนเตรียมทีมวันแรกใน pre-season ที่จะเกิดขึ้นในช่วง เจ็ด หรือ แปด กรกฎาคมนี่แหละ ชื่ออื่น ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งเดิร์กเคานะครับมีมาริโนพูซิชแล้วก็มีเอเตียนไรเนน แต่กลายเป็นว่าโจนี่ฟรานบังฮอสโผล่มาเป็นเต็งหนึ่งครับและใกล้ที่จะเข้ามารับงานที่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของฟรานบังฮอสเนี่ยย้อนไปเนี่ยเขาก็ อย่างที่เรียนไปเขามีประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลอยู่ประมาณ สาม ปีนะครับที่ผ่านมาก็เล่นให้กับทางเฟียนูร์ดเรนเจอร์ส อาร์เซนอลแล้วก็บาร์เซโลนานะครับ แขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบ ครับแล้วก็เริ่มต้นเส้นทางโค้ชกับทีมเฟียนูร์ดแล้วก็มาเป็นเฮดโค้ชแบบเต็มตัวในทีมชุดใหญ่เฟียนูร์ดเมื่อ เอ่อ ช่วงประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็พาทีมเฟียนูร์ดเนี่ย คว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ได้ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับคุ้นหูไหมครับฟรานบังฮอสเนี่ยแหละ เป็นอีกคนหนึ่งที่พาเฟียนูร์ดคว้าแชมป์เช่นเดียวกับอาร์เนอร์สล็อตนี่คือสองคนที่สองคนหลังสุดที่พาเฟียนูร์ดคว้าแชมป์ดัช ลีกได้แล้วก็ตอนนี้กำลังจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลพร้อมๆกันสองคนนะครับ ในเส้นทางโค้ชเนี่ยนอกจากจะพาเฟียนูร์ด ได้แชมป์ลีกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ไปคุมกวางโจว อาร์ เอ็น เอฟ ครับในลีกจีน แต่ก็คุมได้แป๊บเดียวแล้วก็ กลับมาที่สกอตแลนด์อีกครั้งครับมาคุมเรนเจอร์สและที่เรนเจอร์สเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยนะครับคว้าแชมป์สกอต เอ่อสกอตติชคัพแล้วก็พาเรนเจอร์สเนี่ยเข้าชิงยูโรปาลีกนะครับในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เส้นทางของเรนเจอร์สในปีนั้นน่ะเขาปราบมาทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ มีปราบแอร์บีไลป์ซิกด้วยมีปราบเลสตาเบลเกต เอาชนะสปอร์ติ้งบรากาแต่ในนัดชิงเนี่ย ไปเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งตอนนั้นโอลิเวอร์กราสเนอร์กุนซือพาเลสคนปัจจุบันเนี่ยคุมทีม แล้วก็ไปแพ้กันในจุดโทษครับน่าเสียดายที่เรนเจอร์สไปไม่ถึงฝั่งฝันในฟุตบอลยุโรป แต่อย่างไรก็ตามครับ ใน ปีถัดมาผลงานเรนเจอร์สไม่ค่อยดีครับแล้วก็ ปลดทางฟานบรองฮอสออกครับ ฟานบรองฮอสเองหลังจากออกจากเรนเจอร์สก็ไปคุมที่เบซิกตัสในลีกตุรกีแต่ด้วยความที่ลีกตุรกีมันมีอะไรที่มัน โอ้ ตื้นลึกหนาบางมันเยอะมากลองดูสิ่งที่โชเซ่มูรินโญ่เจอในตอนนี้นะครับโอ้โหมูรินโญ่เนี่ยแทบจะออกมารบกับลีกตุรกีทุกวันเลยนะครับออกมาวิจารณ์วิจารณ์นี่แต่เมื่อฟานบรองฮอสไปเจอแบบนั้นเนี่ยเขาก็โอ้โหปรับตัวไม่ได้ครับแล้วก็สุดท้ายแล้วคุมทีมได้ ห้าหก เดือนก็ถูกปลดออก แล้วเขาก็พักงานตั้งแต่ ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ พักมาจนถึงปัจจุบันแต่ก็ทำงานควบคู่กับการเป็นนักวิเคราะห์ของยูฟ่าไปด้วยนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมาเขาก็ รับหน้าที่เป็น กูรูฟุตบอลให้กับทางยูฟ่าจนกระทั่งเนี่ยมีหลายทีมติดต่อไปครับให้เป็นเฮดโค้ชแต่เขาเลือกปฏิเสธเพื่อที่จะมา รับงานที่ลิเวอร์พูลกับอาร์เน่อ สล็อตเมื่อฟานบรองฮอสเนี่ยเขาได้ฟังโปรเจกต์ต่างๆได้ฟังแผนการทำทีมแล้วเขาสนใจที่จะมาร่วมงานกับอาร์เน่อ สล็อตนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฟานบรองฮอส หลายปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยมา เหมือนมาเรียนรู้การทำงานกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาด้วยนะครับใน City Football Group และสุดท้ายแต่เขาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้แหละ แต่ก็มีฝีไม้ลายมือที่ยอดเยี่ยมมาประสบการณ์โชกโชนเลยไม่ว่าจะเป็นทีม ต่างๆและยิ่งการเข้ามาทดแทนไฮติงก้าซึ่งจุดเนี้ย จุดเด่นของไฮติงก้าที่เข้ามาคือเขารู้จักฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดีฟานบรองฮอสเองก็รู้จักเช่นกันเพราะเขาเคยมาค้าแข้งที่นี่มาก่อนแต่ถึงแม้เขาจะไม่ได้ เอ่ออยู่นานเท่าทางไฮติงก้าแต่เขาก็มีอะไรที่เขาพอที่จะเอ่อสามารถแบ่งปันให้กับทางสล็อตได้หรือให้แบ่งปันให้กับทีมงานที่มีอย่างแอรอนบิก แล้วก็ซิปเก้เฮาชอป ถามว่าสไตล์ของฟานบรองฮอสเป็นยังไงครับ ตามข้อมูลที่ผมไปหามาใน The Athletic นะครับเขาบอกว่า ในแง่ของการทำทีมสไตล์ของฟานบรองฮอสเนี่ยคล้ายกับอาร์เน่อ สล็อตครับในเรื่องของการครอบครองบอลในระบบ สี่ สาม สาม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจุดแข็งจุดหนึ่งเลยครับ ในตัวของฟานบรองฮอสก็คือความสามารถในการวางแผนแบบละเอียด เขาย้ำว่าการที่ฟานบรองฮอสเนี่ยตัดสินใจในเกมเกมหนึ่ง เป็นเกมแบบ one off games หรือเกมที่ต้องการผลแพ้ชนะแบบตัดสินในความสำเร็จแบบทันทีเนี่ยตรงนี้เนี่ยฟานบรองฮอสเก่งมาก เขาสามารถมองเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเกมแบบนี้ ได้ทันทีครับ อย่างเช่นในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยอะไรประมาณนี้ นั่นแหละคือสิ่งที่ฟานบรองฮอสเขามีดีในตัว สามารถตัดสินใจได้ถูกในสถานการณ์ที่คับขันอะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนการเข้ามาของฟานบรองฮอสก็จะมายกระดับได้อีก ขั้นหนึ่งสำหรับลิเวอร์พูลและก็ได้ ได้มาร่วมงานกับ คนดัชด้วยกัน แล้วก็นักเตะดัชเนี่ยมีหลายคนเลย มันจะเป็นฟานไดค์กราเฟนแบร์กคักโปล่าสุดก็ฟริมปงอ่ะ เนี่ยก็จะเป็น Dutch Connection อีกหนึ่งรายที่จะเข้ามานะครับ ในคลิปนี้ก็เนื้อหาเท่านี้แล้วกันครับ กับ เรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ทั้งในเรื่องของตลาดนักเตะฟลอเรียน เวียร์ตซ์ย้ำอีกทีหนึ่งใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ ตอนนี้นักเตะเขาไปพักผ่อนอยู่ เดี๋ยวรอกลับมาก็ได้ทำการตรวจร่างกาย ส่วนเคอร์เคส รอวันที่จะ here we go นะครับ แล้วก็ดาร์วินนูนเยส แล้วก็ เฟเดริโกเคียซ่า คงจะย้ายออกจากทีมไปใน ตลาดซัมเมอร์นี้ และฟาบริซิโอโรมาโนย้ำว่า เนี่ยในอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยตลาดของลิเวอร์พูลเนี่ยจะสร้างความวุ่นวายให้กับ สื่อซื้อขายแน่นอน แล้วก็ฟานบรองฮอสเป็นอย่างไรอ่ะเราผมได้ทำความรู้จักไปแล้วว่าฝีไม้ลายมือเป็นอย่างนี้นะ ประวัติฟุตบอลเขาเป็นประมาณนี้ โอเค วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ